น้องทุกทุกท่านนะครับ กับมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ เอ่อ มีหมอกนะครับ พี่น้องมีหมอก เอ่ออยู่พื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ หนาวครับพี่น้องอากาศ ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดหนาวบ่น้อครับผม ทีนี้รู้สึกว่าจะเย็นนะครับ เย็น นะครับ มีหมอกครับพี่น้อง โอ้ปลูกบักเขียครับพี่น้องนี่บักเขีย นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าหนาวๆครับ น้ำก็เป็นอายหมอก ครับน้ำก็เป็นอายหมอก ก่อนพระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นจากฟ้าครับพี่น้อง พาพี่น้องลุยความเย็นความหนาวครับ แต่ต้นไม้ก็ยังยอมความหนาวครับ มันหมอกหลายครับพี่น้องหมอกหลาย หนาวจริงๆอากาศเย็นครับพี่น้อง หมอก คุณครับพี่น้องหมอกเด้อพี่น้องพูนนะครับ เหลียวบ่เห็นหยังเลยตรงนู้นนะครับเลยก่อไม้ไปนะครับหมอกเลยครับพี่น้องนะ หมอก หมอกที่ภาคอีสานบนหมอกเมืองเหนือครับ หนาวครับหนาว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  น้ำก็นิ่งครับพี่น้องอากาศเย็น ปลายังพี่น้องปลายัง จันกับบลัน จันไม่ลั่น ใส่ตุ้มกุ้งไว้มีกุ้งบ่พี่น้อง มีอยู่พี่น้องครับบ่หลายปานใดนะครับ ตุ้มกุ้งตุ้มกุ้ง ยามอีกหลังหนึ่ง โอ้ยหนาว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  ใส่ตุ่มไปสองสองหลังครับ ตุ่มกุ้ง อยากกินก้อยกุ้ง ลั่นไม่ก็บ่ บ่ลั่น นี่ก็มีอยู่หักบ่หลายครับพี่น้อง แปลว่าบ่มีกุ้งครับบ่มีกุ้งปีนี้ กุ้งน้อยกุ้งน้อย กุ้งไม่เยอะ น้ำฝั่งนี่ก็แห้งคลอง หาเลาะเบิ่งความหนาวยามตุ้มกุ้งพร้อม นะครับพี่น้อง พอได้ก้อยได้ก้อยใส่บักกอก แก้วแก้วบักกอก ยามหลายอย่าง ไม่ถูกไม่ถูกเท่าไหร่
อะไรคะ
กุ้งกุ้ง เออ ก้อยกุ้งใส่บักกอก เออ ยามหลายอย่างอยู่แหล้ว หาอยู่หากิน หนาว ใส่บ่วงไว้ ดักหนูไว้อยู่นี่มันถือบ่นี่ มีบ่ โอ้ไม่มี บ่ลั่นครับพี่น้องบ่ลั่น นี่ลักเพิ่น หนาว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  หลักหลังนี้ก็ไม่ถูก บ่ผ่านบ่ หนูบ่แล่นมาสายนี้ สงสัยมันหนาวมันบ่แล่นครับพี่น้อง บ่แม่น บ่แม่นใส่แต่อัน กุ้งครับพี่น้องหลายอย่างหากินยามมื้อเช้า <coughs> นี่ก็ยาม บังลั่นอีก โอ้ยบ่ถือกะกู้ ถือกะกู้ บ่ถือครับพี่น้อง สั้นไว้นี่ก่อน เออ หลังนี้ไม่โดน หลังนี้ไม่ถูก นะจริงนะจ๊ะ <coughs> ห้อยหมากวนมันมุนเอเล่เลยหนูมันก็บ่มาแล้ว มุนเอเล่มุนเอเล่ หมากวน หมากวนหนู หลังนี้ก็ไม่มี เออ มือแรงเขาสิ ต่ำเนาะ เอ๊ะหลังนี่หายพี่น้อง ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ หือหือหือ หือถือแล้วมาถือบ่ หือ โอ้ โอ้โถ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 